สวัสดีครับกับผมนักเรียนนายสิบตำรวจชัชพงษ์ชายวงศ์สังกัดหมู่2หมวด1กองร้อยที่3กองบังคับการฝึกอบรมตำรวจกลางครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องตำรวจหัวใจประชาชนครับ ตำรวจหัวใจประชาชนคืออะไรวันนี้ผมจะให้คำตอบครับ ตำรวจหัวใจประชาชนคือแนวคิดเกี่ยวกับการทำงานของตำรวจที่สนับสนุนการแก้ปัญหาที่ต้นเหตุเพื่อลดปัญหาอาชญากรรม ปัญหาความไม่เป็นระเบียบของประชาชนในชุมชนครับ โดยใช้เทคนิค การแก้ด้วยความร่วมมือระหว่างประชาชนกับตำรวจครับ ที่มาของตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ ก็จะมีผู้ชายในรูปนี้นะครับ มีชื่อว่าเซอร์โรเบิร์ตพีนะครับผู้ก่อตั้งตำรวจมหานครลอนดอนในปีพ.ศ. 2372 เป็นผู้ที่ริเริ่มแนวคิดตำรวจหัวใจประชาชน โดยปรับปรุงจากการทำงานแบบเดิมของเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับที่มุ่งเน้นแต่การ ปราบปรามเข้าแก้ไขป้องกัน สืบสวนจับกุมอะไรต่างๆนะครับ หลักการสำคัญของตำรวจหัวใจประชาชนนะครับมีอยู่2ข้อหลักๆคือ ตำรวจเป็นหุ้นส่วนกับประชาชน ก็คือเมื่อใดที่ตำรวจกับประชาชน มีความสนิทมีความ แน่นแฟ้นกันเกิดขึ้นก็จะทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับลงพื้นที่เกาะติดพื้นที่ได้อย่างทั่วถึงครับ ข้อ2นะครับตำรวจนำประชาชนและหน่วยงานอื่น เข้าแก้ต้นเหตุอาชญากรรมหรือความไม่เป็นระเบียบในชุมชนนะครับ ก็จะเป็นการที่ เข้าถึง อาชญากรรมต่างๆยาเสพติดหรือว่าการลักวิ่งชิงปล้นนะครับในชุมชนได้อย่างตรงจุดครับ หัวข้อต่อมานะครับปัจจัยสู่ความสำเร็จของตำรวจหัวใจประชาชน การจะรู้ว่าตำรวจ มีความเป็นตำรวจหัวใจประชาชนเท่าใดนั้นสามารถวัดผลได้จากการทำงานของตำรวจ5ข้อนี้ครับ 1. สนใจประชาชนเฉพาะเวลาประชาชนเข้าแจ้งความ ข้อ 2 แนะนำการป้องกันอาชญากรรมแก่ประชาชน ในชุมชนนะครับ ข้อ 3 ประชาชนแจ้งข่าวสารแก่ตำรวจสม่ำเสมอ ก็คือเวลาเขา เจอสิ่งแปลกปลอมสิ่งผิดกฎหมายในชุมชนเขาก็จะเข้ามาแจ้งที่ตำรวจ ก่อนนะครับ ข้อ 4 ตำรวจประชาชน ร่วมคิดร่วมทำแก้ปัญหาในชุมชนนะครับ ข้อ 5 ประชาชนก็สามารถป้องกันอาชญากรรมได้ด้วยตนเองโดยตำรวจเป็นแกนนำหรือเป็นผู้สนับสนุนครับ ในส่วนของคุณสมบัติเฉพาะของตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ 1. รู้จักให้เกียรติประชาชนครับ ข้อ 2 มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีต่อประชาชนครับ เราจะต้องไม่ทำให้ประชาชนหวาดกลัวครับเราต้องเข้าถึงเขาให้เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันครับ ข้อ 3 มีศิลปะในการพูดที่ดีครับ อย่างเช่น พูดได้ถูกกาลเทศะ พูดด้วยความจริง พูดด้วยวาจาที่สุภาพอ่อนหวานกับประชาชนครับ มาถึงตัวอย่างของตำรวจหัวใจประชาชนนะครับ ในรูปภาพแรกที่ผมนำเสนอก็คือ การที่ตำรวจตั้งด่านในวันหยุดยาวนะครับ เพื่อที่จะแจกเครื่องดื่ม ชูกำลัง กาแฟ ให้กับประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ เพื่อที่จะให้ประชาชนทานแล้ว ไม่ง่วงไม่เพลียไม่ล้าจากการขับรถครับ และสามารถช่วยให้ลดการเกิดอุบัติเหตุได้ด้วยครับ มาถึงตัวอย่างที่2นะครับ ตามที่เห็นในภาพนี้ก็คือ มีประชาชนนะครับ ได้แจ้งเหตุเข้ามาว่ารถยางแตกไม่สามารถขับเคลื่อนต่อไปได้นะครับ ซึ่งผู้ที่แจ้งเหตุเข้ามาเป็นผู้หญิงนะครับ บนรถเนี่ยมีเครื่องไม้เครื่องมือครบ แต่ว่าไม่สามารถปรับเปลี่ยนได้ด้วยตนเองนะครับ ก็เลยได้แจ้งเข้ามาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจให้เข้าไปช่วยเหลือครับ เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้เข้าไปที่เกิดเหตุแล้วก็ได้ช่วยเหลือปรับเปลี่ยนยางเป็นที่เรียบร้อยครับทำให้ผู้หญิงท่านนี้นะครับ ขี่รถต่อไปได้นะครับ ครับก็กับผมขออนุญาตสิ้นสุดการนำเสนอในหัวข้อของตำรวจหัวใจประชาชน เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
คำคมประจำวันนี้ เพื่องานที่รัก เหนื่อยหนักก็ต้องทน เราจะดูแลประชาชนให้เหมือนคนในครอบครัว